ตื่นจากความตาย จะมีสักกี่คนที่จะได้มีโอกาสชิดใกล้กับเส้นแบ่งแห่งความคาบเกี่ยวระหว่างความเป็นและความตาย จนอาจจะเข้าใจไปเองว่าตนนั้นได้ผ่านการตาย และฟื้นกลับคืนมามีชีวิตอีกครั้ง หลังจากการฟื้นคืนมาก็มักจะมีเรื่องราวในทำนองเดียวกันมาบอกเล่าว่า ชั่วขณะที่คิดไปว่าหมดสตินั้น ดวงจิตของเขาได้เดินทางไปในที่ไกลแสนไกลอันเป็นปรโลกหรือโลกหลังความตายข้อนี้จะเท็จจริงอย่างไรเราก็ไม่อาจทราบได้เพราะหากจะพิสูจน์ให้แน่ชัดนั่นก็อาจหมายถึงว่าเราได้ตายพ้นจากสภาพความเป็นมนุษย์ไปแล้ว แต่ถึงจะยังพิสูจน์ไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นที่จะปฏิเสธความเชื่อนี้ลองฟังเอาไว้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้เราหวาดกลัวไม่กล้าทำบาปทำกรรมได้เช่นกัน เพื่อว่าเรื่องราวโลกหลังความตายนั้นมันจะมีอยู่จริงๆดังเรื่องเล่าที่เกิดกับชายผู้นี้ วันที่10มกราคมของทุกปีเป็นวันสำคัญที่ผมจะลืมวันนั้นไม่ได้เนื่องจากเป็นวันครบรอบวันตายของผม ซึ่งผ่านมาแล้ว8ปีที่ผ่านมาแต่ละปีผมจะต้องทำบุญเลี้ยงพระ เพราะผมเชื่อว่าถ้าทำแล้วจะส่งเสริมผลบุญให้ผมอยู่รอดปลอดภัยในปีนั้นๆแต่ถ้าปีไหนผมไม่ได้ทำนั่นก็แสดงว่าผมได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ผมมีชื่อว่าแห้วเกิดและโตที่อำเภอปราณบุรี ตอนผมมีอายุได้25ปีบริบูรณ์นั้นผมไม่สบายอย่างหนักทำให้ช็อกจนเสียชีวิต แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับเพราะผมตายก็จริงแต่พอค่ำของวันนั้นผมก็ฟื้นขึ้นมาหรือเข้าใจกันง่ายๆก็คือผมตายแล้วฟื้น เป็นเรื่องแปลกใช่ไหมล่ะครับแน่นอนเรื่องแบบนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นจริงแต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว และก็มาเกิดกับผมเสียด้วยผมตายแต่กลับฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งในวันที่10มกราคม แม่ผมจึงถือเอาวันนั้นเป็นวันตายของผมและทุกปีผมจะต้องทำบุญในวันครบรอบวันตายเพื่อต่อชะตาให้มีชีวิตอยู่รอดในปีต่อไป ชะตาเองยังไม่ถึงคาดเองจะอยู่ต่อได้อีก50ปีแต่อาจตายก่อนได้ทุกเมื่อถ้าเองทำแต่ความชั่ว เองยังไม่อยากตายก็ต้องหมั่นทำบุญให้สม่ำเสมอแต่ถ้าจะให้ได้บุญมากๆทุกปีที่เป็นวันตายของเอง จงตื่นขึ้นมาตั้งแต่ไก่โหแล้วหุงหาข้าวปลาอาหารใส่บาตรหรือไม่ก็นำอาหารนั้นไปเลี้ยงพระสงฆ์ที่วัด จากนั้นก็นั่งสมาธิถือศีลกินเจต่อไปอีก3วันบุญก็จะหนุนนำให้เองอายุยืน สาเหตุที่ผมต้องทำบุญในวันตายของตัวเองทุกปีก็เนื่องมาจากแม่ผมได้ไปดูดวงให้ แล้วหมอดูบอกว่าให้ทำตามที่เขาบอกผมถึงจะมีอายุขัยยาวนานซึ่งผมก็ทำมาโดยตลอดแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดไปอีก50 ปีอย่างที่หมอดูคนนั้นทำนายไว้หรือเปล่า ทำไปเถอะลูกเพราะการทำบุญคือเรื่องที่ดีไม่เสียหายอะไร ถ้าเรามีปัญญาทำเราก็ทำไปแต่ถ้าปีไหนเราไม่มีเงินก็แค่ทำอาหารใส่บาตรตามที่หมอเขาบอกก็พอ8 ปีที่ผ่านมาผมทำบุญครั้งใหญ่ทุกปีเนื่องจากบ้านผมมีฐานะดี ผมจึงมีเงินซื้อของคาวหวานมาทำบุญเลี้ยงพระหมดทั้งวัดซึ่งวัดนั้นมีพระเณรอยู่ถึง30 รูปก็คิดดูสิครับว่าจะต้องใช้เงินมากมายแค่ไหน แต่แม่ผมก็เต็มใจที่จะเสียเพื่อให้ลูกชายคนเดียวของท่านมีชีวิตอยู่รอดยืนนานซึ่งก็นับว่าเป็นความโชคดีของผมที่แม่ฐานะค่อนข้างดี เฮลรับปากกับแม่ได้ไหมถ้าแม่ตายแล้วลูกก็จะยังทำบุญแบบนี้ตลอดไป ครับแม่ผมต้องทำแน่นอนผมไม่อยากตายเร็วกว่าอายุขัยที่ควรจะตาย ผมอยากอยู่บนโลกนี้ไปอีกนานๆเพราะถ้าผมตายก็ต้องตกนรก ผมได้ไปเห็นนรกมาแล้วผมไม่อยากไปที่นั่นอีกเลยครับแม่ ตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งแม่และผมเชื่อในคำพูดของหมอดูผมจึงทำตามที่เขาบอกมาโดยตลอดและไม่คิดที่จะไม่ทำ เพราะผมไม่อยากจบชีวิตลงและวิญญาณต้องโคจรไปในสถานที่ที่ผมเคยไปมาแล้วและที่นั่นคือในนรกซึ่งมีแต่ความน่ากลัวมืดมิดและก็มีกลิ่นเหม็น ผมขอย้อนเหตุการณ์ก่อนวันที่ผมจะได้ไปเห็นนรกกลับไปอีกครั้ง แม่ผมไปเที่ยวป่ากับเพื่อนแล้วนะแม่ จะไปก็เอาของกินไปด้วยนะ แม่ให้ป้านาทำให้แล้วอย่าลืมหยิบไปด้วยล่ะ แล้วก็อย่ากลับค่ำนะแม่เป็นห่วง ครับแม่ผมคงมาไม่เกิน6 โมงเย็นหรอกเพราะถ้าออกจากป่ามืดมันจะอันตราย วันนั้นเวลาประมาณ 4:00 ผมมีนัดกับเพื่อนอีก2 คนไปเที่ยวในป่าซึ่งห่างจากบ้านผมประมาณ50 กิโลที่นั่นมีน้ำตกภูเขาและมีเสียงสัตว์นานาชนิด ผมชอบบรรยากาศแบบนั้นมากจึงชักชวนเพื่อนๆไปเที่ยวกันโดยที่เราไปแบบเช้าไปเย็นก็กลับ ถึงป่าก็คงประมาณ7 โมงพอถึงแล้วข้าว่าจะแก้ผ้าอาบน้ำตกก่อนเป็นอันดับแรกเอ็ง2 คนจะเล่นกับข้าไหม ข้ายังไม่อยากเล่นน้ำตอนเช้าๆ เอาไว้เที่ยงค่อยลงน้ำก็แล้วกัน ข้าก็ว่าอย่างนั้น เอาเป็นว่าข้าสองคนไม่เล่นน้ำตกกับเอ็ง แต่ข้าจะเล่นกีตาร์แล้วกินอาหารเช้าข้างๆทานน้ำที่เอ็งเล่นดีไหมไอ้แห้ว เพื่อนๆต่างก็รู้ดีว่าผมชอบเล่นน้ำเป็นชีวิตจิตใจ ถ้าผมเห็นน้ำที่ไหนน่าเล่นก็จะลงไปเล่นทันที ผมเคยไปที่ป่าแห่งนี้มาแล้ว น้ำตกที่นี่สวยงามมาก แถมมีสายน้ำที่เย็นฉ่ำ ผมจึงตั้งใจว่าถ้ามาถึงปุ๊บก็จะกระโดดลงเล่นน้ำเลย ถึงเพื่อนจะไม่เล่นผมก็ไม่ว่า เช้าวันนั้นเมื่อไปถึงผมจึงทำตามความตั้งใจ โดยไม่คิดว่าช่วงเวลานี้ยังหนาวไปสำหรับการลงเล่นน้ำเย็นๆ อุ้ยเย็นถึงไส้เลยว่า หนาวจะตายเอ็งลงไปได้ยังไงวะไอ้แห้ว มันเย็นเจี๊ยบแค่ตอนลงเท่านั้นละว่า แต่พอสักพักก็ไม่เย็นแล้ว ฮ่าฮ่าสดชื่นจริงโว้ย ผมเล่นน้ำตั้งแต่มาถึง แล้วก็แช่อยู่ในน้ำตลอด ส่วนเพื่อนๆก็เปิดเพลงเล่นกีตาร์แล้วก็อ่านหนังสือการ์ตูนที่พกมา แต่พอใกล้เที่ยงพวกมันก็ร้อน ต่างก็กระโจนลงน้ำเล่นกับผม เราสามคนเล่นกันอยู่จนถึงบ่ายสี่เพื่อนผมคนหนึ่งก็บอกว่าอยากขึ้นไปบนภูเขา เพราะที่นั่นมีจุดชมวิวที่สวย เราทั้งหมดจึงขึ้นจากน้ำแล้วก็เดินไปตามเส้นทางป่าที่สูงชัน โอ้ยเหนื่อยจังว่าข้าขอพักก่อนได้ไหมเนี่ย อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว แข็งใจเดินหน่อยสิว่าไอ้แห้ว เออก็ได้ แต่พวกแกเดินนำไปก่อนกันแล้วกันเพื่อน ตอนนั้นผมมีอายุ 25 ปี ซึ่งกำลังเป็นหนุ่มเป็นแน่น ผมจึงน่าจะมีร่างกายที่แข็งแรง แต่ผมเป็นคนขี้โรคมาตั้งแต่เด็กๆ เมื่อโตขึ้นจึงมีกำลังวังชาไม่เท่ากับเพื่อน เพื่อนผมสองคนเดินเลี้ยวขึ้นเขาไป ส่วนผมต้องค่อยๆประคองตัวเองเดินตามพวกมันไปอย่างช้าๆ ไอ้แห้วกว่าเอ็งจะขึ้นมาถึงข้าสองคนหลับไปหลายงีบแล้วนะโว้ย ไอ้ก้องเอ็งก็พูดเกินไปข้าไม่ช้ามากขนาดนั้นหรอก โอ้ยแต่เหนื่อยว่ะข้าขอนอนก่อนนะ เมื่อขึ้นมาถึงจุดหมาย ผมรู้สึกเหนื่อยล้าก็เลยขอพักผ่อนด้วยการนอน ส่วนเพื่อนๆเมื่อเห็นผมนอนก็นอนตาม แล้วเราสามคนก็พลอยหลับไป มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนมีฝนตกลงมา เฮ้ยฝนตกนี่วาแล้วเนี่ยก็มืดแล้วด้วย มืดแล้วเราจะลงเขากันได้ยังไงวะเนี่ย ไฟฉายก็ไม่ได้เอามา ผมกับเพื่อนตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ แต่ไม่ใช่เรื่องที่มีฝนตกหรอกนะครับ เป็นความมืดต่างหากที่ทำให้เรากลัว เพราะเรารู้ว่าเส้นทางลงเขานั้นไม่มีไฟ ถ้าไปโดยไม่มีแสงสว่างนำทาง อันตรายย่อมเกิดขึ้นแน่นอนแต่ถ้าเราไม่ลงก็เกิดอันตรายเช่นกันเพราะบนเขาลูกนี้ไม่มีที่พัก ถ้าขืนอยู่บนนี้จะต้องเผชิญกับความหนาวหรือไม่ก็อาจจะมีสัตว์มาทำอันตรายได้ เราจึงตัดสินใจกันว่าการเดินลงไปข้างล่างดีกว่าอยู่ข้างบนอย่างแน่นอน ถ้ามืดก็ไปแบบมืดๆอย่างนี้ละว่า เดี๋ยวพอลงไปถึงแล้วก็จะได้หาที่พักที่นั่น ผมกับเพื่อนๆค่อยๆขยับกายเดินลงมาตามทางที่มืดมิด และช่วงเวลานี้เองผมก็มีความรู้สึกว่าผมหนาวมากๆหนาวเข้าไปในกระดูกแถมยังปวดหัวแทบระเบิดอีกด้วย ไอ้แห้วไอ้แห้วเอ็งเป็นอะไรไปวะ โอ้ยข้าหนาวข้าปวดหัวข้าไม่ไหวแล้ว จู่ๆผมก็มีไข้ขึ้นสูงอย่างรวดเร็วและไม่สามารถที่จะเดินได้ต่อไปอีกเพราะตัวผมร้อนมากๆร้อนจนขนาดเพื่อนที่มาจับตัวผมถึงกับสะดุ้งโหยง โอ้เอ็งตัวร้อนอย่างกับไฟเลยวะไอ้แห้ว เอาไอ้แห้วเฮ้ยไอ้ก้องเอาไงดีวะไอ้แห้วมันสลบไปแล้ววะ แบกมันสิวะรีบเอามันลงไปข้างล่างให้ได้ เพื่อนทั้งสองต้องช่วยกันหามผมลงมาอย่างทุลักทุเลเพราะทางทั้งมืดและชันแถมยังมีตัวถ่วงคือผมอีกแต่เพื่อนก็ไม่ยอมทิ้งผมไว้ ทั้งสองใช้เวลาอยู่นานกว่าจะนำผมลงมาได้ แล้วเราก็หาที่พักซึ่งก็คือกระท่อมเก่าสภาพผุพังก็ไม่รู้ว่าใครมาปลูกสร้างเอาไว้ ไอ้ก้องเราต้องอยู่ที่นี่จนถึงเช้าเลยเหรอวะ ไม่รู้ว่าไอ้แห้วมันจะทนไหวหรือเปล่าดูสิตัวมันจะไม่หายร้อนเลย เช็ดตัวให้มันก่อนแล้วพอฝนหยุดตกเราก็ไปโบกรถที่ถนนกัน วันนั้นไม่รู้ว่าฝนฟ้าเป็นอะไรฝนตกลงมาอย่างหนักไม่มีวี่แววว่าจะหยุดตกได้ง่ายๆแถมยังตกหนักขึ้นเรื่อยๆผมจึงต้องนอนซมด้วยพิษไข้นานถึงเช้าจึงได้ออกมาจากป่าแห่งนั้นเพื่อนผมก็รีบนำผมกลับบ้าน โดยไม่คิดว่าอาการไข้ของผมจะรุนแรงหนักขึ้นพวกเขานึกว่าผมเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา ถ้าได้กินยาก็คงจะหายแต่ผมตายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากกลับมาถึงบ้าน แห้วแห้วลูกแม่ทำไมมาด่วนตายจากแม่ไปแบบนี้ ไอ้แห้วข้าผิดเองที่ชวนเอ็งขึ้นไปบนเขา ข้าก็ด้วยข้าไม่น่าพาเอ็งออกมาจากป่าช้าเลยไอ้แห้วไอ้แห้วเพื่อนรัก วันตายของผมคือวันที่10 มกราคมตามที่ผมได้บอกไว้ วันนั้นผมตายหมดลมหายใจในขณะที่แม่กำลังกอดร่างและเพื่อนๆก็ยืนอยู่ข้างเตียง แต่มีคนอีกคนหนึ่งยืนอยู่ด้วยซึ่งคนผู้นั้นผมไม่เคยเห็นหน้าและไม่รู้จักเขาแต่ทำไมเขาถึงเข้ามาในบ้านผมได้ ข้ามารับเจ้าไป แกเป็นใคร ข้าคือยมทูตมารับตัวเจ้าไปกันเถอะ ทันทีที่ผมรู้ว่าเขาคนนั้นเป็นใครผมก็ตกใจสุดขีด เพราะผมรู้ว่าเมื่อใดที่ยมทูตมาหานั่นหมายความว่าตอนนั้นเราต้องตายไปแล้ว ผมจึงเหลือบมองไปรอบๆตัวแล้วก็เห็นร่างตัวเองนอนนิ่งอยู่บนเตียงโดยที่มีแม่กอดผมไว้แน่น แล้วแม่ก็ร้องไห้ส่วนเพื่อนทั้งสองที่ยืนอยู่ตรงนั้นต่างก็ยืนร้องไห้ไม่ต่างกัน ท่านยมทูตครับยังไม่ไปตอนนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้เจ้าต้องไปและไปเดี๋ยวนี้ด้วยมา ยมทูตหน้าตาขึงขังคว้าแขนของผมไว้แล้วก็ฉุดกระชากลากผมออกไปจากตรงนั้น ตัวผมก็ล่องลอยไปแล้วทันใดนั้นก็มีแสงสว่างวูบส่องมาจากนั้นร่างของผมกับยมทูตก็ถูกดูดไปตามปล่องของแสง ถึงแล้วที่นี่นี่แหละนรก แสงดังกล่าวดูดพาเรามายังที่แห่งหนึ่งซึ่งที่นี่มืดมากแถมมีกลิ่นเหม็นสาบชวนให้อยากอ้วก เมื่อผมมาถึงยมทูตก็บอกให้รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน ผมเกิดความกลัวขึ้นมาอย่างมาก ได้แต่ยืนแน่นิ่งจนกระทั่งมีใครคนหนึ่งมายืนอยู่ตรงหน้า ไปไปดูนรกกันข้าจะพาเจ้าไปเอง ผมงงกับการปรากฏตัวของคนผู้นั้นเพราะจู่ๆก็ไม่รู้ว่าเขาโผล่มาจากไหน แต่ทันทีที่เขามาก็มีแสงสว่างจ้าเกิดขึ้น แล้วแสงนั้นก็ทำให้ผมเห็นตัวเขาอย่างชัดเจน ท่านเป็นใคร ข้าคือยมบาล ไม่อยากจะเชื่อว่าผมจะได้เจอยมบาลและได้สัมผัสร่างกายของท่านเพราะพอผมรู้ว่าท่านเป็นใครผมก็เอื้อมมือไปแตะแขนของท่าน พอผมทำเช่นนั้นท่านก็รีบสะบัดแขนของท่านออกทันทีแล้วก็คำสั่งให้ผมตามไป คนที่ทำผิดคิดร้ายเมื่อตายมันต้องไปนอนแช่น้ำร้อนอยู่ในกระทะทองแดงใบนั้น ส่วนเจ้าคนที่เห็นอยู่นั้นตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ชอบด่าพ่อเถียงแม่ เมื่อตายจึงลงมาอยู่ในนรกแล้วก็ต้องมานั่งตบปากตัวเองอยู่แบบนี้ ผมเดินตามท่านยมบาลไปอย่างว่าง่าย แล้วก็ได้เห็นผู้คนมากมายอยู่ในนรกแห่งนี้ โดยมีท่านยมบาลซึ่งเดินนำหน้าคอยบรรยายบอกผมว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วทำไมถึงได้ทำแบบนั้น ซึ่งผมก็รู้ไปโดยปริยายว่าคนพวกนี้กำลังรับกรรม เจ้าคนนั้นไม่ชอบทำบุญแถมยังด่าว่าลูกเมียไม่ให้เสียเงินไปกับการซื้อของมาถวายพระเพื่อทำบุญ เมื่อตายลงจึงต้องมานั่งมองเขากินแต่ตัวเองไม่มีกิน พอจะหยิบอาหารเข้าปากปากก็ร้อนพองจนทนไม่ไหวจึงต้องวางของกินนั้นลงแล้วก็ต้องนั่งมองคนอื่นกินด้วยความหิวตลอดเวลา ผมเห็นตามที่ท่านยมบาลบอกแล้วก็เห็นว่าคนรับกรรมผู้นั้นมีรูปร่างที่ผอมมาก มองเห็นซี่โครงได้ชัดเจนเพราะมันปูดออกมาจนเด่นชัด ส่วนปากของเขาก็แดงก่ำแถมมีเลือดไหลออกมาตลอดเวลา ทำให้ผมรู้สึกเสียนเป็นอย่างมากจึงต้องรีบวิ่งออกไปอ้วก แต่พอหันกลับมาก็พบว่าท่านยมบาลตามผมอยู่ด้านหลัง แล้วท่านยมบาลก็พูดว่า ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องกลับไปแล้ว อ้าวผมไม่ต้องอยู่ที่นี่หรอครับ ยังเจ้ายังไม่ถึงที่ตายเจ้าจะกลับไปมีชีวิตอีกครั้ง ฮะจริงหรือครับท่านผมจะได้กลับไปอยู่กับแม่ จะได้กลับไปอยู่ที่โลกมนุษย์อีกหรือครับท่านยมบาล ใช่แต่เจ้าต้องให้สัญญากับข้าก่อนว่าเมื่อได้กลับไปแล้วเจ้าจะทำแต่คุณความดีกตัญญูรู้คุณกับผู้ให้กำเนิดและผู้มีพระคุณ จะไม่ทำชั่วหรือไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมเจ้าจะรับปากข้าได้ไหม ได้ครับได้แน่นอนผมจะทำแต่ความดี จะสร้างแต่บุญกุศลเพราะผมรู้แล้วว่าถ้าทำชั่วก็จะได้รับการทรมานผมไม่อยากเป็นเหมือนคนที่อยู่ในนี้ผมขอสัญญากับท่านครับ ดียมทูตพาเจ้าคนนี้กลับไปส่งยังที่มันจากมา ผมถูกยมทูตคนเดิมฉุดแขนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมเต็มใจอย่างยิ่งที่จะให้ท่านจับเพราะท่านจะพาผมกลับมาส่งที่บ้าน เมื่อมาถึงวิญญาณของผมก็ตรงดิ่งไปที่ร่างซึ่งตอนนั้นยังนอนนิ่งอยู่ที่เดิมแต่แม่กับเพื่อนๆไม่ได้อยู่บริเวณนั้นแล้ว รีบเข้าไปสิ เข้ายังไงล่ะครับท่านยม ก็นอนทับร่างจะไปเลยนั่นแหละ ในขณะที่ผมกำลังนอนทับร่างตัวเองแต่ยังไม่สนิทอยู่ๆก็มีมืออันใหญ่มาผลักอกผม ซึ่งมือนั้นก็เป็นมือของท่านยมทูต แต่เมื่อวิญญาณของผมแนบสนิทกับร่างที่นอนอยู่ยมทูตก็หายไป และตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เห็นท่านอีกเลยซึ่งก็ดีที่ท่านไม่มาปรากฏตัวให้ผมเห็นเพราะถ้าผมเห็นก็คงถึงเวลาตายแต่ผมยังไม่อยากตายเมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วผมจึงทำตามที่ได้เคยให้สัญญากับยมบาลเอาไว้ ส่วนแม่ก็ดีใจและพาไปหาหมอดูเพื่อท่านแนะนำว่าควรจะทำยังไงถึงจะให้ลูกชายมีชีวิตอยู่ยืนยาวต่อไปอีก เมื่อได้รับคำแนะนำแล้วเราสองแม่ลูกก็ทำตามซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องดี เพราะตั้งแต่ผมทำบุญครบรอบวันตายต่อเนื่องมา8 ปีผมก็มีความสุขมาก ชีวิตก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาการงานก็รุ่งเรืองในหน้าที่สุขภาพก็แข็งแรงดีขึ้นกว่าเก่า ผมจึงเชื่ออย่างสนิทใจว่าบาปมีบุญมี และผลของการทำกรรมก็ย่อมมีเช่นกัน และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำทุกวันก็คือการทำความดีกตัญญูกับแม่และครูบาอาจารย์ เพราะผมได้ให้คำมั่นสัญญากับยมบาลเอาไว้ผมจะต้องทำตลอดไปจนกว่าจะถึงวันตาย